อ่า มาครับ อืม กด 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 Q พัน กด E คลิก กด Q ต่อย กด E เตะ เอ้า สเปซ จัมป์
Yeah!
เอา
I have to dodge those.
อะไร มึง
Listen to me, Eddie.
มึงมึงอะไรมึง
You're smarter
มึงอะไร มึง
This isn't you, it's the suit.
โอ้ย ปวดหัว
I've been behind it. I know what it's doing to you. Ow! I need to dodge faster than that.
เตะ เตะ ต่อย
Let me help you before you do something you're going to regret.
ฮะ อ้าว <laughs> คิดว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ เอาโห มึง มึงเป็นคนอยู่
Gotta get Eddie off campus before somebody
มึงเป็น คนอยู่ทำไมมึงไม่กลายร่าง เอาชิบหาย อุ๊ย เอาเช็ด
Gotta get Eddie off campus before somebody gets hurt.
ปีเตอร์ ทำไมมึงไม่ใส่ชุดแนบเนื้อพิทักษ์โลก ต่อยแม่ง ต่อย ต่อย เอา
I gotta get Eddie off campus before somebody gets hurt.
อ๋อ มันให้ไปตามลูกศรฮะ มึงจะพากูไป อ๋อ อะไรแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ย ตกใจ อะไรเนี่ย นี่ฮะ มันต้องเล่นเป็นแบบเนื้อเรื่องเลยครับ ปุ้ง มาแล้ว อีม่วง ในหนังมัน เรา เราดูลิ้นสีอะไรวะน่ะ โอ้โห มันทำ ฟีเจอร์ออกมาได้ดีมากฮะ ชิบหายแล้วครับ ตายห่า โอ้ย มันเอาลิ้นออกมาจากสะดือ บีหนึ่งเห็นไหมบีหนึ่ง สนใจเลยบีสอง ไม่สนได้ไงอะ มันเอาลิ้นออกมาจากสะดืออะ กดอะไรวะ เดี๋ยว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  กดอะไรวะ เอา
I have to stop him.
ตาย เลย
That means I have to put him down.
เอา mission fail เลยฮะ
No! Yeah! Have to get loot!
Right click อ๋อ ซ้ายขวาซ้ายฮะ ไปเรื่อยๆฮะ อ๋อกดซ้าย
I have to stop him.
ซ้ายกับขวาพร้อมกันฮะ
Put him down. Fast.
เอ้ย นี่ หล่อ ปีเตอร์ มึงหล่อมาก ไอ้แมลงสาบ มึงตกลงปีเตอร์มันแปลว่าแมลงสาบเหรอ มึงตายไปดี
Killing me.
โอ้โห ยุ่งแล้วฮะ อ้าว ตายเลย ไงวะ โอ้